เอามาต่อกันที่จังหวัดอุบลราชธานียังอยู่ที่อุบลนะ
ค่ะ
ครับเข้าเมืองมานะครับจากอำเภอเดชมาที่อำเภอเมืองกันบ้างนะครับโดยวันเมื่อวานที่ผ่านมานะครับพระธรรมมงคลยานนะครับหรือหลวงพ่อวิริยังสิรินธโรครับประธานมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพครับท่านเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับมาเป็นประธานในการเปิดอาคาร
ค่ะ
96 ปี หลวงพ่อวิริยังสิรินธโรเพื่อเป็นสถานที่จัดนะครับในการเรียนการสอนครูสมาธิแก่พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยครับ
ค่ะที่วัดสุปัตนารามวรวิหารพระอารามหลวงตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะพระธรรมมงคลยานค่ะหรือว่าหลวงพ่อวิริยังสิรินธโรค่ะประธานมูลนิธิสถาบันพลังจิตตานุภาพเดินทางมาเป็นประธานเปิดอาคาร 96 ปีหลวงพ่อวิริยังสิรินธโรค่ะโดยมีพระวิบูลย์ธรรมาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสุปัตนารามวรวิหารนายนิกรสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายสิทธิชัยโคสุรัตน์นะคะผู้ดูแลสถาบันพลังจิตตานุภาพสาขาที่ 44 อุบลราชธานีพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนและศิษยานุศิษย์จำนวนมากค่ะเข้าร่วมกราบนมัสการพระธรรมมงคลยานและก็ร่วมในพิธีด้วยค่ะ
นะครับโดยพระธรรมมงคลยานนะครับได้ประกอบพิธีรับมอบแล้วก็พร้อมกับกดปุ่มเปิดป้ายอาคาร 96 ปีหลวงพ่อวิริยังสิรินธโรสำหรับอาคารหลังดังกล่าวนี้นะครับเป็นอาคารคอนกรีตอเนกประสงค์ 2 ชั้นมีพื้นที่ใช้สอยทั้งสิ้น 1,000 กับอีก 20 ตารางเมตรใช้เวลาก่อสร้างทั้งสิ้น 2 ปีด้วยกันนะครับใช้เงินงบประมาณได้รับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาจำนวนทั้งสิ้น 11,500,000 บาทอีกทั้งนะครับยังมีศิษยานุศิษย์ร่วมบริจาคเครื่องสาธารณูปโภคในอาคารไม่จะเป็นเครื่องปรับอากาศพัดลมเครื่องเสียงโต๊ะเก้าอี้เครื่องครัวนะครับเพื่อให้อาคารหลังนี้นั้นได้พร้อมใช้รองรับกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็กิจกรรมการฝึกสมาธิของนักศึกษาครูสมาธิในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงทุกรุ่นต่อไปด้วยนะครับอาคารแห่งนี้อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลเลยนะครับบรรยากาศดีมากถ้ามีเหมาะแก่การฝึกสมาธิด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหามาเต็มเลยนะครับเต็มวัดสุปัตเลยวันนั้นนะครับก็มีโรงทานด้วยจากคุณสายสุนีโคสุรัตน์นะครับก็จัดโรงทานเป็นการทำบุญร่วมกันด้วยหลวงพ่อวิริยังท่านอายุ
ใช่ค่ะ
96 ปีแล้ว
ค่ะ
ก็ยังแข็งแรงได้เทศนาสั่งสอนด้วยนะครับท่านเคยบวชที่วัดสุปัตด้วยตั้งแต่อายุประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นเณรอยู่ท่านบอกว่าเกือบจมน้ำตายที่แม่น้ำมูลตรงนี้ด้วย
ค่ะ อืม
นะครับท่านก็มาเล่าแล้วก็มาเทศนานะครับสั่งสอนให้กับศิษยานุศิษย์ได้ร่วมในงานเมื่อวันก่อนนี้นะครับคึกคักมากเลย
ใช่แล้วค่ะโอ้คนเยอะมากเลยนะคะ
นะครับหลักสูตรของท่านก็เท่าที่รู้จักกันก็คือสักขษาสมาธิ
ค่ะ
ที่กระทรวงยุติธรรมใช้นะครับในการอบรมผู้ต้องขังนะครับในเรือนจำด้วยนั่นเอง
อืม
นะครับยังอยู่ที่จังหวัดอุบลราช
ค่ะ